นา
จะอิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
รับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เสร็จแล้วท่านก็จะประเคนผ้ากฐินนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานนี้ กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของท่านนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และภรรยา คุณพัฒานันท์เบญจวัฒนานันท์ นายแพทย์สมใจ แพทย์หญิงออนอนงไตรสารศรี คุณสุรีอาดัม พร้อมด้วยคณะ ตลอดถึงพุทธศาสนิกชน ที่อาศัยอยู่ในเมืองดาลัสฟอร์ตเวิร์ธ และเมืองใกล้เคียงทุกท่าน ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ พร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ มีพระคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสิทธาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสิทธิธรรมวิมล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
ครับ ตอนนี้พระท่านก็ได้อปโลกกฐินแล้วนะครับ ในส่วนของการสวดยติกรรมนั้น ตามที่พระบรมพุทธานุญาตนะครับ ท่านก็จะทำกันในตอนเย็นนะฮะ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนที่เราจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลถวายท่านคุณสมเด็จสังฆราชเป็นลำดับต่อไปนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนพรัตน์ เบญจวัฒนานันท์ได้น้อมถวายปัจจัย ซึ่งเป็นปัจจัยส่วนตัวของท่านพร้อมกับภรรยาของท่านจำนวน 700,000 บาทนะครับ ได้ถวายแด่คณะสงฆ์นะครับ ขอพวกเราอนุโมทนาร่วมกันครับ สา
สาธุ
แล้วก็บริวารกฐินครับได้ทยอยออกมาครับ ขอเชิญคุณพัฒนานันท์ คุณนายของท่านนะครับได้ถวาย แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ นะครับท่านผู้มีเกียรติที่สามารถเข้ามาถวายได้นะครับ คุณสุรีอาดัม สะดวกไหมครับสะดวกเข้ามาไหม สะดวกไหม กำลังมาเดี๋ยวนะฮะทยอยถวายกันนะครับ ผ้าไตรหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปัจจัยบริวารกฐินที่เป็นพุ่มของเรานะครับเดี๋ยวเราได้ช่วยกันนับนะครับได้ช่วยกันนับอาจจะต้องประกาศตอนท้าย ประกาศร่วมกันตอนท้ายนะครับ จากผ้าไตรผ้าไตรเชิญครับเชิญฮะเชิญครับ ถวายองค์ไหนก็ได้นะครับเป็นตัวแทนคณะสงฆ์นะ เดี๋ยวคุณพี่สมศักดิ์เราได้ตั้งวงล้อนับกันก็ได้แต่ตอนท้ายนะอนุโมทนา ให้เรียบร้อยก่อนครับ เอาเข้ามาครับเข้ามาครับ นายแพทย์สมใจนะครับนายแพทย์สมใจ ไพศาลศรีแพทย์หญิงออนงไพศาลศรี นะครับแล้วก็ ตัวแทนของสมาคมไทยนะครับ คุณสมศักดิ์ศรีสารด้วย คุณเจนชัยสุด สมศรีนะครับคุณสมศักดิ์หงน้อยเชิญครับคุณสมศักดิ์หงน้อย คุณป้านิ่มครับคุณป้านิ่ม คุณป้านิ่ม ส่วนพุ่มกฐิน ถวายแล้วก็มานับดีไหมครับถวายก็มานับนะครับถวายก่อนถวายประเคนเลยแล้วก็มานับ คุณพี่สมศักดิ์ทั้งตู้เลย รับเสร็จก็ยกออกไปเลยยกออกไปนับกัน เอาพุ่มเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราได้กรวดน้ำรับพรนะครับ เป็นเช็คนะคุณสมศักดิ์เป็นเช็คของท่านเอง เชิญครับทุกคนได้ตั้งใจเอาพุ่ม
ทุกคนเลยครับถวาย
มากมากน้อยมากนะครับตามกำลังศรัทธาอนุโมทนา เสร็จแล้วนั่งกับที่นะครับเราจะได้กรวดน้ำ นะเราจะได้กรวดน้ำ นะเราจะได้กรวดน้ำ ใช่ครับกรวดน้ำแล้วก็ตั้งวงครับ
คุณแม่อันไหน
เชิญครับเชิญนะเข้ามา บุญสำเร็จด้วยการ กระทำบุญและก็อนุโมทนาบุญนะครับ
ครับที่เหลือถวายไปเลยครับที่เหลือถวายหมดเลยครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับมากรวดน้ำรับพรกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำบุญอุทิศสมเด็จสังฆราชอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้ถวายเลย ช่วยจับ
อันนั้นไม่ต้องอันนั้น
เอาละ ได้กรวดน้ำกันนะครับ
พี่ขอโทษนะคะ
ครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
เอาละ เสร็จแล้วนั่งกับที่นะครับเสร็จแล้วนั่งกับที่ เสร็จแล้วนั่งกับที่นะครับ
ไม่นี่นะพี่ฮันนี่ มากับใครลูก ลูกคำไม่ถูก แม่อยู่ไหนล่ะ
ถอยเสร็จแล้วประเคนแล้วก็ถอยหลังถอยหลัง
ครับถอยหลังครับ
ถอยหลังไปอยู่กับที่นะครับ
ครับรีบถวาย
ไปนู่นเขารวมนี่ที่เดียว
นึกว่าหนัก ยกแสลงเลย
มาตรงนี้ที่เดียว
คุณแม่เสร็จแล้วถอยหลังถอยหลัง เอานั่งนะครับนั่งเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้กรวดน้ำรับพรนะครับ รับพรกฐินก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสวดอภิธรรม ตั้งวงกรวดน้ำนะครับ เชิญครับ
เตรียมพร้อมนะโยมนะเตรียมพร้อม ยะถาวาริ วหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะ อภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
บาเล
ทันติสปัญญาวทัญโยเวตมัจจลากาเลนะทินังอริเยสุอุจุโคเตสุตาติสุเวปัสสันนมนาตาสวิปุลาโหติทักขินาเยตาตาอนุโมทันติวายาวาจังกโรติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาทเทอาปฏิวานาเจโต Yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti.
Ratanattayānubhāvena
ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ในโอกาสนี้